เราตั้งโจทย์เลยค่ะว่าเราอยากได้อะไรกับการมีส่วนร่วมของแต่ละกลุ่ม ได้มาแล้วต้องดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ไม่อยากให้รู้สึกว่าคณะนี้ตั้งขึ้นมาแล้วซื้อเวลาในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจังของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ มันต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยพอที่ทุกคนที่อยากจะฝันอยากจะเห็นอะไรพูดได้นะคะ แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญของไทยอะค่ะ คำว่าการมีส่วนร่วม เป็นประเด็นหลักแล้วก็เป็นหัวข้อใหญ่มากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เพราะทุกครั้งผมมีส่วนร่วมก็ถามต่อเลยว่า ใครมีส่วนร่วม และส่วนร่วมกับใคร ฉะนั้นหลักคิดของคณะอนุการมีส่วนร่วมนี้ค่ะ เรามีอยู่3หลักใหญ่ๆ 1. การมีส่วนร่วมของ ประชาชนทุกคนในประเทศไทย อันที่2กลุ่มผู้เห็นต่างล่ะ และอันที่3ที่สำคัญนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยค่ะ แล้วรู้สึกว่าเขามั่นใจได้ว่าเขาพูดแล้วเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องมีความไว้ใจซึ่งกันและกัน ต้องบอกว่าคณะกรรมการชุดนี้ตั้งขึ้นมาเพราะญัตติ เน้นเรื่องของการพูดคุยให้เกิดสันติภาพ รัฐไทยกับกระบวนการก็เป็นของข้างบน ส่วนตรงกลางๆจะเป็นใครและประชาชนในพื้นที่ที่เป็นฐานรากสุดเนี่ยเราจะพยายามเชื่อมโยง3ชั้นนี้ให้ได้อะค่ะ แล้วก็การมีส่วนร่วมของแต่ละชั้นเนี่ยคงต้องมาพยายามพูดคุยต้องมีกรอบชัดค่ะ ว่าเราจะพูดคุยใน5กรอบหลักเท่านั้น 1 รูปแบบการปกครองค่ะ 2 เรื่องของอัตลักษณ์นะคะ เรื่องวัฒนธรรมอัตลักษณ์ อันที่3เรื่องการศึกษา อันที่4เรื่องความยุติธรรม และสุดท้ายเรื่องเศรษฐกิจปากท้องค่ะ ซึ่ง5เรื่องนี้เนี่ยครอบคลุมทุกเรื่อง แล้วก็ต้องมีส่วนร่วมใน5ประเด็นนี้จะนำไปสู่สันติภาพที่เราอยากให้เกิดขึ้นค่ะ เราตั้งโจทย์เลยค่ะว่าเราอยากได้อะไรกับการมีส่วนร่วมของแต่ละกลุ่ม ได้มาแล้วต้องดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ต่อไปในอนาคตว่าพูดกันแล้วมีส่วนร่วมกันแล้วเนี่ยแก้ไม่ได้เพราะโครงสร้างมีปัญหา ก็ต้องกลับไปดูเรื่องโครงสร้างมาอยู่ที่ไหน หรือถ้าต้องออกกฎหมายพรบสันติภาพที่เราพูดถึง ถ้าจำเป็นจริงๆต้องถึงกับมีกฎหมายในเรื่องนี้โดยตรง เราก็ต้องมีในข้อเสนอแนะ แล้วก็ทำยังไงให้เป็นรูปธรรมค่ะ คงต้องมาวิเคราะห์ในแต่ละเรื่องว่ากระจายอำนาจหรือรูปแบบการปกครองที่ชาวบ้านจริงๆอยากจะได้ เอ๊ะแต่ว่าถ้าชาวบ้านหรือคนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อยากได้ แต่คนภูมิภาคอื่นของประเทศไทยไม่อยากได้ล่ะ เราจะมีวิธีอย่างไร พอเราไปพูดคุยกับภูมิภาคอื่นๆเนี่ย เราอาจจะให้เขารับทราบ หรือว่าให้รู้ว่าสาเหตุของปัญหามันคืออะไร แต่พอถึงเวลาที่เราอยากได้รูปแบบการปกครองเนี่ยเขาอาจจะมีส่วนมากน้อยแค่ไหนเพราะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้รูปแบบการปกครองที่คนในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยากได้เนี่ยเราจะทำยังไงในเมื่อเขาไม่ได้อยู่ในบ้านเราแต่เขามีสิทธิ์มีเสียงที่จะมาบอกว่าเขาอยากได้รูปแบบแบบไหนในการปกครองของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะอันนี้ก็เป็นโจทย์ของเราในการที่เราจะต้องไปวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะพอพูดถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้มันจะมีความละเอียดอ่อนความอ่อนไหวมิติความมั่นคงเข้ามาครอบในทุกเรื่องอะค่ะดิฉันได้ยินจังหวัดจัดการตนเองจากภูมิภาคอื่นๆเนี่ยถ้าเขาเริ่มทำก่อนเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามีที่อื่นเหมือนกันนะที่อยากได้มีจังหวัดจัดการตนเองมีการกระจายอำนาจมีสิ่งที่คนในพื้นที่อยากจะเห็นการศึกษาเรื่องของการปกครองที่อยากจะเห็นในแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นยากแค่ไหนก็คงต้องพูดถึงมีคนที่อาจจะไม่อยากฟังบางคำแต่เราก็ต้องพูดค่ะเพราะเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่า มันต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยพอที่ทุกคนที่อยากจะฝันอยากจะเห็นอะไรพูดได้นะคะแต่ก็ต้องอยู่ในกรอบรัฐธรรมนูญของไทยอะค่ะ และขณะเดียวกันต้องอย่าลืมว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เองแล้วก็มีกลุ่มภาคประชาสังคมที่เขาทำงานในพื้นที่กันมาข้อเสนอแนะที่ผ่านมามีอะไรบ้างแล้วเสนอไปแล้วกี่รัฐบาลแล้วทำไมถึงทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะอะไร
6ต้องแยกนะคะนักเรียน-2เซต 49
ไม่อยากให้เป็นการเล่นละคร ไม่อยากให้รู้สึกว่าคณะนี้ตั้งขึ้นมาแล้วซื้อเวลาในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจังของรัฐบาลชุดนี้ค่ะดิฉันคิดว่าความสำคัญมากกว่าข้อเสนอสุดท้ายคือ ระหว่างทางค่ะระหว่างทางที่มีการขับเคลื่อนระหว่างทางที่ลงพื้นที่ระหว่างทางที่อนุ มีคณะเล็กคณะน้อยไปพูดคุยกับกลุ่มต่างๆดิฉันว่าตรงนี้เป็นการเก็บเกี่ยว ในสิ่งที่เราฝัน ในสิ่งสันติภาพที่เราอยากให้เกิดขึ้นไม่ว่าสันติภาพในเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าสันติภาพในเรื่องการศึกษาหรือว่าสันติภาพในเรื่องของเศรษฐกิจที่กินได้เนี่ย ดิฉันว่ามันต้องเกิดขึ้นระหว่างทางนี้ด้วยไม่ใช่รออย่างเดียวว่าเป็นข้อเสนอแนะแล้วก็ให้กับรัฐบาลแล้วก็ไปรายงานในสภาเราคิดว่าช่วงระยะเวลาซึ่งเรามีไม่ยาวนักเนี่ยพยายามทำให้กระชับแล้วก็สั้นแล้วก็จับต้องได้ให้มากที่สุดนะคะ